เขาติเราดีแล้ว แสดงว่าเรายังบกพร่องอยู่
ครับ
ก็แก้ไขตัวเอง
ครับ
ก็ทำสิ่งที่มันดีขึ้น โอ้ แม้แต่ผักกะเหรี่ยยังมีประโยชน์
ครับ
อย่าว่าแต่อย่างอื่นเลยคือสิ่งที่เขาติเราเนี่ย
ครับ
เขาให้วิชาให้ความรู้แก่เรา ถือว่าแค่นั้นนะ
ครับ
เราก็ได้พิจารณา ได้ปรับปรุงแก้ไขตัวไหนอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าพิจารณา
อันนี้
มันไม่มีอย่างที่เขาตินี่ก็
ไม่นี่ลาย
จำเป็นต้องไปเดือดร้อนอะไร
แนวงุ้มแนวลายบ่
ครับ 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 คือวิธีการเนาะตู้เนาะ
เออ
สูตรลัดเล่นบ่ตู้นะ
เออ
สูตรลัดนี่คือเอาแกะออกจาก
บังคับตัวไปน่ะ บังคับทั้งอ้อมเลย
บังคับทั้งอ้อม
เออ คักหลาย
เอาตู้สิไปยังครับเนี่ย
ไปผักหวานวะ
แม่นหยังอยู่ในถุงน่ะ
ผักหวาน ผักหวาน
อ้าว เดี๋ยว อย่าฟ้าวครับ ผมเบิ่งนะ
เนี่ย หมากมันน่ะ
โอ้
บ่เคยเห็นนี่จ้อ
แม่นหยังกระตู้น่ะ
หมากผักหวานน่ะหัวหน้า
เอาหวานหมากไฟบ่แม่นเด้อ
บ่ หมากผักหวานน่ะ ที่เอาไปปลูกเนี่ย หน่วยใหญ่หลายน่ะ
สิเอาไปปลูกใส่กันครับเด้อ
ปลูกวัดถ้ำเนาะ
โอ้ ปลูกให้พระอาจารย์อยู่วัดถ้ำเนาะครับเนาะ
เออ ให้ญาติโยมเบิ่งเนาะ
โอ้
งามบ่ งามบ่
โอ้ งามครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ขออนุญาตพาพี่น้องขึ้นไปเที่ยวเทิงสำนักสงฆ์บนภูเขาอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ ไปนำกันครับพี่น้องที่สำนักสงฆ์ถ้ำสายทิพย์เนาะครับเนาะ มื้อนี้ไปคุยกับพระอาจารย์แล้วก็ไปปลูกผักหวานนำกันครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งว่าวิธีการปลูกผักหวานเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ
นี่คือห้วยวัดถ้ำสายทิพย์เนาะตู้เนาะ สำนักสงฆ์
เย็นนี่ได้
ครับ
เป็นห้าที่รู้จักบ่
โอ้ ยอง
ยอง ยองแล้วก็เอาเปลือกออกพร้อม
เอาเปลือกออกเบิดละ
เปลือกตัวใด
เปลือกตัว <laughs> จิ้นมันห่ออยู่นี่
จิ้นห่อนี่ แกะออกให้หมด
ผมเอาหมากเลยอาจารย์ ผมเอาหมากเลย
มันนานออก เพราะว่าเปลือกนี่มันคาเปลือกนี่ เพื่อจะออกได้ นี่บ่มีเปลือกเห็นบ่ คันบ่มีเปลือกนี่ออกง่าย นี่มันจะแทงฮากไว้ พอแทงฮากไว้บ่โดนมันก็แตก มันก็จะแตกเป็นใบ ประมาณเดือนนึงอะแตกเป็นใบ แต่ว่าฮากนี่ลึกแล้วเด้
ของผมมันซุ้มแล้วเด้ ดินทรายก็ผมจะปลูกเนี่ย
อันนี้ก็ซุ้ม
วันนี้ผมบ่มา อันผมบ่ถมหลาย ผมน้อยเดียว
บ่ถมหลายอยู่ แต่ว่ามันคันแดดฮ้อนหลาย
โอ้ย ผมบอก
อากาศบ่ชื้นมันก็จะบ่นั้น
ผมปลูกกับกลัวโฮมใหม่แล้ว โอ้ บ่ได้หรอกอาจารย์ ดินก็วดน้ำ เพื่อคนจะปลูกเนี่ย วันเนี่ย มันซื้อกกคาไปเนี่ย
มันใกล้ๆ กับไอ้กอไผ่ก็บ่ได้ตัวนี้
ว่าปลูกต้นกับต้นไม้ กับต้นไม้เองค่ะ ต้นไม้ต้นน้อยๆ หยังไปซะ
เนี่ยเอามีดเฉาะออก
คือวิธีการเนาะตู้เนาะ
เออ
สูตรลัดเล่นบ่ตู้นะ
เออ
สูตรลัดนี่คือเอาแกะออกจากหน่วยจากเปลือกมันเนาะตู้เนาะ
บังคับตัวไปน่ะ บังคับทั้งอ้อมเลย
บังคับทั้งอ้อม
เออ คักหลาย โอ้ยแม่เลย
โอ้ อันนี้คือพระอาจารย์เราบอกว่า อันนี้เป็นการเร่งรัดนะครับ
เออ เร่งรัด
ได้ไวกว่า โอ้ ครับ
ได้รถ ปีหน้าได้ บุญกฐินวัดป่าคนนี้ได้มาเห็นหลายๆ อีก
ได้ไปเก็บยอดกินเลยเด้อ
ก็อีก 5 ปีพุ้น
โอ้ ครับ ครับ ครับ
อีก 6 ปีพุ้นอย่างน้อย
ครับ
มันช้าตอนมันสิใหญ่นี่นะ คันมันใหญ่รู้โดนแล้ว
แต่ว่าอันดับแรกให้มันติด ฮากมันแทงลงได้ก่อนเนาะ โอ้ ตู้เนาะ โอ้ เอ๊ะ เข้าท่าไป
ตู้บ่แก่แล้ว ตู้บ่เอาออก ตู้เอา
สีมันงามแท้เด้อตู้
ตู้เอาฝังเบิดแล้ว
โอ้ สำหรับของตู้เนี่ยเอาฝังเบิดเลยนะครับ
เออ ฝังเบิดเลย
โดนแน่ก็บ่เป็นหยังนะครับ ที่ผ่านมา
อันนั้นมันอยู่กับโคก
ครับ โอ้ ครับ
อยู่กับฮ่มไม้ อาศัยว่าน้ำหดได้ ไปนี่ก็จะไปหดได้ ไปนี่หดดิ
ตู้อาจสิดูแลได้อย่างสม่ำเสมอกว่าเนาะครับเนาะ อันนี้อาจารย์เราก็ปลูกไว้ตามธรรมชาตินะครับ
อันนี้ก็แม่นตินะ
ครับ เออ แม่นครับ ผมเอาใส่บี้เลยติครับตู้ ได้บ่ตู้
ได้ ได้ ได้
เออ เออ ครับ ครับ
เอามานะ
โอ้ เขาเอา โอ้
อันนี้เปียกใน อันนี้เปียกนอก
ครับ
อันนี้เปียกนอก
อันนี้
เลี้ยงนะ อันนี้เปียกใน
อันนี้เนื้อมันเนาะตู้เนาะ
เออ
เนื้อมันนี่เขาก็สิเอาใส่
พอ 10 ต้นบ่
อันใดก็ตู้เบิด
เนี่ย เออ
อู้ หลายอยู่เด้อตู้นะ ผมเหลียวเบิ่งนี่ประมาณ 50 ตู้ อย่างต่ำอะ
50 ต้นนะ
50 ขึ้นครับ 50 เออ 50 ขึ้นอยู่แล้ว
50 ขึ้นเนี่ยเอาใส่สองนะ
ครับ โอ้ กันนะตู้
ปลูกคู่ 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 แต่ว่าถ้ามันตายตัวหนึ่งนะ
ครับ ครับ
ถ้ามันยังตัวหนึ่ง
โอ้ นี่ครับ ร่อนแล้วเราว่าท่านเลย
เกินหมดแล้ว ท่านเอาเปลือกออกอะ
<laughs> อาจารย์ว่าเกิดบ่ทัน ครับ
เดี๋ยวเอาโดด มาคุยหยัง
คันแบบนี้นี่รอดเกือบทุกต้นนะครับ
ทุกต้นเลย
อาจารย์เนาะ โอ้ ครับ อ่ะ
ว่าจะเอาครอบไว้
ไม่หวานนะทุกคน โอ้ ตุรอดถืกใจไหม
ปากจะปาก
อาจารย์แล้วว่า แกะอย่างที่นี่ แต่ตู้บ่ได้เฮ็ดแบบนี้เห็นบ่
บ่
เข้าท่าขนาด
ผมมันซ่านะ ผมมันหลายเวียกกว่าผมที่อยากเอาลงแต่เลย มันว่าแต่มันลงดิน ครับ ผมก้นมันกว้างๆ เนาะ ผมก้นหม่องใดบ่มีหินนี่ ผมเอาหมักค่อยๆ หมัก ผมหงาย เอาทั้งก้นลง เอาฮาก เอาปลายขึ้นอย่างว่าน่ะ
ครับ แรกๆ พระอาจารย์ว่า เพาะทั้งเบิดนี่คือตายก็มีแต่ครับ แห้งเลยเป็นปียังบ่ขึ้นเนาะครับเนาะ
ตายครับ
ครับ
เอาสูตรใหม่ สูตรใหม่มาเลย เอาสูตรใหม่
แต่ถ้าแกะออกมาจังซี่เนี่ย
ประมาณ 15 มื้อก็แตกฮากแล้ว
ครับ 15 มื้อนะครับเนาะ ประมาณ 2 อาทิตย์ครับ
ที่ทุกวันนี่เราทำดีไหม แต่ละวันน่ะ แค่พิจารณาว่าเราทำดีไหมแค่นั้นแหละ ถ้าเราทำดีไม่ต้องไปกลัวเขาจะนินทาหรือว่าเขาจะชมหรอก การนินทาการชมน่ะ มันเป็นของโลกอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติของมีความโกรธ ความโลภ ความหลงอะไรนั่นน่ะ
ของมนุษย์เรานะครับเนาะ
มีการติเตียน มีการชมเชยอะไรไง ถ้าคนไม่มีสติพอเนี่ยมันจะหลงในคำชมเชยหรือว่า คำเขาดูถูกหรือว่าติเตียนทำใจไม่ได้อะไรพวกนี้
ครับ
แต่คนที่เขามีสติแล้วเขาไม่ได้สนใจหรอกเรื่องการจะชมหรือว่าคำนินทาอะไรแล้วแต่
ครับ
อย่างที่ว่าบัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่หวั่นไหวนินทาและสรรเสริญนะ
ครับผม
เขาไม่ได้หวั่นไหวกับ
ครับ
คำนินทาหรือสรรเสริญนะ
ครับ
มันเป็นเรื่องของชาวโลกเขา
ครับ
แล้วเข้ามาทางธรรมเนี่ย ถ้าเรียนรู้หลักธรรมจริงๆ เนี่ย ก็ต้องปล่อยวาง ต้องปล่อยวาง
ครับ
สิ่งไหนที่มากระทบก็ปล่อยวาง มันก็สุขสบายใจอะ คือทำตัวให้สบายใจอะ ไม่ต้องทุกข์ใจอะ ก็พอละ
ครับ
ในแต่ละวันก็ดูการกระทำของตัวเองว่า เราทำดีไหมแต่ละวันน่ะ แค่นั้นเอง หนึ่ง ไม่ไปเบียดเบียนใคร ไม่นินทาใคร ไม่อิจฉาใคร ก็ถือว่าเป็นคนดีแล้ว
ครับ
ตอนนี้ถามอาจารย์นะ ทั้งนี้ ทั้งนี้ดีทั้งห้า
โอ้ นี่ว่าเรื่องผักหวานนี่
ทางนี้มันจะโผล่
โอ้ ครับ
ทางนี้มันจะออกยอดเนี่ย
ทั้งนี้ยอดมันเนาะ
รากมันจะนู่นนะ
มันทั้งตูดมันนี่ม้วนๆ เนาะ ไป
ครับ เอา เสร็จแล้วสิโต๊ะ
เอาแล้ว
เอา โอ้ ครับ
เสร็จแล้ว
ต้องนับเหรอครับเนาะ นับเนาะครับเนาะ
ลูกนึงอย่างนะ หน่วยนึงไม่อย่าง
โอ้ อยู่หลัง อยู่นี่ตู้อีกอันหนึ่งครับ โอ้ ครับ
เอามาแล้วก็ต้องไปปลูก
ฟังธรรมะจากพระอาจารย์ไปนำ แล้วก็เฮ็ดงานไปนำนะครับเนาะ
ติดเรื่องธรรมยุตนิกาย ต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้ มันไม่ได้เกี่ยวกันหรอก
ครับ
อยู่ที่การกระทำ อยู่ที่การปฏิบัติ
สำหรับธรรมยุตกับมหานิกายเนี่ยนะครับ อยู่ที่การปฏิบัตินะครับเนาะ
นะโมตัวเดียวกันนั่นแหละ
ครับ คือนิกายไหนก็ดีหมดนะครับเนาะ
ดีหมดละ
ครับ
อยู่ที่การกระทำ
ครับ
อยู่ที่การปฏิบัติ อยู่ที่การกระทำนั่นแหละ เป็นธรรมยุตปฏิบัติไม่ดีก็ทำนั่นแหละ เป็นนิกายปฏิบัติไม่ดีก็ทำนั่นแหละ
ครับ
กิจวัตรมีอะไรบ้าง แต่ผ้าขี้ริ้วยังมีประโยชน์
ครับ สิ่งต่างๆ มีสองด้านเสมอนะครับเนาะ มีทั้งดีทั้งไม่ดี จะให้ดีทั้งหมดก็ไม่ใช่
แม้แต่ผ้าขี้ริ้วยังมีประโยชน์
ครับ
อย่าว่าแต่อย่างอื่นเลยทุกสิ่งทุกอย่างมีคุณแล้วก็มีโทษ
ครับ
ฝนตก
ครับ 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 พระอาจารย์ครับ ครับ
โอ้ เปียก
โอ้ หนาเกือบ ฟังไว้ได้พี่น้องเด้อ อาจารย์เราเทศนา
ใครจะมาติเรานี่ เราก็ไม่โทษใครหรอก
ครับ
ที่เขาติเราเนี่ย เขาให้วิชาให้ความรู้แก่เรา ถือว่าแค่นั้นนะ
ครับ
เราก็ได้พิจารณา ได้ปรับปรุงแก้ไขตัวไหนอะไรเงี้ย
ครับ
ไม่ใช่จะไปติเขาว่า โอ้ เขาติเราอะดีแล้ว แสดงว่าเรายังบกพร่องอยู่
ครับ
ก็แก้ไขตัวเอง
ครับ
ก็ทำ สิ่งที่มันดีขึ้น
โอ้ ติเพื่อก่อนะครับพระอาจารย์เนาะ ถ้าตินะก็คือเฮ็ดให้เฮาแก้ไขในสิ่งที่มันบกพร่องนะครับเนาะ เฮาจึงถืกติแม่นบ่ครับ ครับ ครับผม
แต่ว่าติแล้วก็ถ้าพิจารณา
อันนี้
มันไม่มีอย่างที่เขาตินี่ก็
ไม่ได้หลาย
จำเป็นต้องไปเดือดร้อนอะไร
แนวงุ้มแนวหลายบ่
ครับ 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 เอาที่พระอาจารย์ลาวเพาะไว้นี่บ่ครับไป เอาที่
เอาเบิดละ อันเอาไม้เข้ามาเลย
โอ้ ยกหางไปเลย ไอ้ยกนี่ไปเลยบ่ครับ
ยกบ่ไหว เราต้องเอามาทีละ
เอามาทีละต้นสองต้นนะครับเนาะ เอาดินบ่ต้องเอาบ่ครับ
เอาดินใส่พร้อม
เอาดินใส่พร้อมนะครับเนาะ ครับ ครับ ครับ
ดินใส่น่ะต้องหุ้มมันออกมา
ครับ พร้อม ครับ
เนี่ย
ครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามีกิจกรรมดีๆ นะครับเนาะ ผมสิมาปลูกผักหวานครับพี่น้องครับ ซึ่งพระอาจารย์กับตุ๊รอดลาวเพาะไว้นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ นี่คือผักหวานที่เพาะไว้นะครับเนาะ เฮาสิเอาไปปลูกนำกันครับ เอาไปแบบนี้แล้วก็หุ้มด้วย ครับพี่น้องครับ ครับ
มักดินเก่าหัว ดินมันแน่ๆ
เดี๋ยวค่อยไปปลูก
ครับ
เอานอนลงก็ได้ ถ้ามันบ่ตั้ง
ปลูกผักหวานนี่แหละ
ครับ
ปลูกผักหวาน
โอ้ ครับ ผักหวานนี่ก็ใหญ่ซ่าแน่นบ่ตุ๊
ซ่า ซ่า ซ่า
ครับ ครับ อ่ะ ซ่าก็คันเฮาปลูกมันก็ต้องได้กินคือเก่านะครับเนาะ
ต้องทำใจแล้ว
ครับ ครับ ซ่า โอ้
มันจะมาซ่าตอนหน้าแล้งนะ
ครับ นี่นะครับเนาะ
ช่วงนั้นคันบ่เลี้ยงน้ำ
ที่พระอาจารย์กับตุ๊รอด
มันสิตายนะ ช่วงนี้บ่เป็นหยังแล้ว
เฮ็ดไว้ครับ
ฝนชุ่มอยู่ เอามันกินอาจารย์ยุ่นจัง
นี่นะ มันซุ่มๆ นี่
ครับพี่น้อง ท่ามกลางแสงแดดที่ฮ้อนเหลือเกินครับมื้อนะครับ แต่พวกเฮาก็บ่ได้ย่อท้อนะครับเนาะ ต้องเฮ็ดให้แล้วครับ ตั้งใจมาแล้วนะครับเนาะ ปลูกแล้วเสร็จจั่งสิพักกันครับพี่น้องครับ
กี้บ่มี ตะกี้บ่มี บัดนี้มีแล้ว
โอ้ ตู้นี่ใจบุญสุนทานดีแท้ตู้ เอาผักหวานมา
คนมาปลูกเนาะ
โอ้ เอาครับ เอาผักหวานมาปลูกวัดนะตู้
เออ คนมาปลูก
ได้ในผักหวานก็
ปลูกไว้เพื่อเฒ่าพาแก่ เพื่อลูกเพื่อหลาน
ครับ
ยามลูกหลานมาให้เขาได้เห็นนะ
มักปลูกนี่ โดยเฉพาะผักหวานบ่ตู้
บ่
ผักหวานนี่คือเว้าง่ายๆ กินแซ่บหลาย
กินแซ่บหลาย
ครับ ปลูกไว้วัดไว้วา หาญาติโยมเพิ่นมาทำบุญทำทานก็ให้เพิ่นได้ชื่นชมนะตู้เนาะ หรือหาลางคนอยากกินแกงผักหวานก็เก็บไปแกงมันบ่ตู้ โอ้ ดีขนาด ดีหลายตู้เอ้ย พุ้นล่ะครับ เฮาสิปลูกไปพุ้นนะตู้เนาะ โอ้ แดดก็ฮ้อนตู้เอ้ย เหงื่อไหลไคลย้อยเลยตอนนี้ โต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  สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมกับตู้รอดแล้วก็พระอาจารย์นะครับเนาะ พากันมาปลูกผักหวานครับ อยู่เทิงสำนักสงฆ์ถ้ำสายทิพย์นะครับเนาะ บ้านกลาง ตำบลโนนทอง อำเภอเกษตร จังหวัดชัยภูมิเก่าครับพี่น้องครับ โอ้ บรรยากาศมื้อนี้นี่ เป็นจั่งใดนะตู้ ฮ้อนจักหน่อยนะครับเนาะ
ซ่างมัน ซ่างมัน
ครับ บ่แม่นปัญหาบ่ตู้
มันสิตกเนี่ยของมัน มันสิแดดก็ยังของมัน
โอ้ เมื่อ
มาปลูกผักหวานเนาะ
ครับ ครับ เมื่อประสงค์สิทำความดีแล้ว ฮ้อนก็ซ่างมันบ่ตู้ บ่แม่นอุปสรรคเนาะ โอ้ ตู้นี่เข้าท่าขนาดเลย
บ่เกี่ยวกับฮ้อน
ครับ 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 ตู้ครับ โอ้ เบิ่งนะพี่น้องเด้อ นี่ก็เต็มไปด้วยถ้ำนะครับเนาะ ถ้ำนี่ก็เป็นศาลาหลังปัจจุบันนี่แหละครับ พี่น้องครับ นี่ศาลาหลังปัจจุบันนี่ก็อยู่เทิงถ้ำนะพี่น้องเด้อ อยู่เทิงก้อนหินใหญ่เลยครับ นี่ครับ นี่ก้อนหินนะครับเนาะ เห็นนำกันครับ แล้วก็พุ้นล่ะครับ ศาลาอยู่พุ้นนะพี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง นี่คือเม็ดผักหวานนะครับเนาะ หรือว่าในผักหวานนั่นเองครับ ปลูกกะสิเรียบร้อยมาแน่แล้วล่ะครับพี่น้อง เหลืออีก 3-4 เม็ดนะครับเนาะ เมื่อยฮ้อนแดดครับ แต่ก็มีความสุขนะครับเนาะ ถือว่ามาทำบุญนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอเอาบุญไปฝากพี่น้องนำนะครับเนาะ กับการปลูกผักหวานอยู่สำนักสงฆ์ถ้ำสายทิพย์นำกันครับพี่น้องครับ ครับ นี่ก็คือการเพาะผักหวานนะครับเนาะ เมื่อปลูกไว้แล้วครับ เอาต้นกล้ามาปลูกไว้แล้ว เฮาก็สิเอาขวดน้ำนะครับเนาะ มาครอบไว้จังซี่ครับ กันมดกันแมงครับพี่น้อง ไปแทะนะครับเนาะ ต้นก็สิได้เจริญเติบโตขึ้นมาครับ พอเจริญเติบโตแตกใบแตกนั่นแข็งแรงแล้วก็เอาขวดออกครับพี่น้องนะครับเนาะ จั่งเห็นนี่แหละครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาขวดใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ โปรดติดตามด้วยพี่น้องเด้อว่าผมสิมีคลิปดีๆแนวใดมานำเสนอครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ